ว้ายพี่น้อง เบิ่งหมองนี้ค่ะ บักหลายดอกเลยค่ะพี่น้อง ตับเต่าล้วนๆเลย มีแต่ดอกพองงามๆนี่ค่ะ เอ้ย เห็ดตามธรรมชาตินะคะพี่น้องไม่ได้ปลูกด้วยค่ะ ขึ้นเองตามธรรมชาติเลย โอ้งามค่ะค่ะ ใกล้มาเห็นงานทางหลาดบุรีนะคะ มาพอจังสี่ขึ้นฮอดบ้านค่ะพี่น้อง เมื่อนี้ เห็นไหม โอ้ยขึ้นฮอดผู้เฒ่าอยู่บ้านค่ะ มันค่ะเด้ขันเห็นแนวนี่ <laughs> เก็บได้เมื่อมือไกวะ ปลาเดียวจะว่าสิเต็มกระต้าค่ะ โอ้ดอกนี่ เห็นไหมคะ งามค่ะ เป็นเงาเป็นเงาค่ะ เมื่อนี้เรียน พ่อเฮ็ดแบบขาตันๆอวบๆนะคะ มาเถือก่อนเพิ่นโรยผุด มีแต่ดอกงามๆค่ะ ตัดเอาเฉพาะ อันนี้นะคะ ดอกที่พ่อกินได้ สวยค่ะ แค่ใช้เบื้องป้านที่ว่าเพิ่นขึ้นนะคะ พี่น้องหลายคนเพิ่นถามว่าขึ้นน้ำตนอีหยัง นี่ไหมคะพี่น้อง ต้นจังสิ เอื้อนว่าจังใดก็บ่รู้ <laughs> มันจะมีคือจังน้ำน้ำมันสินะคะแต่ว่าหกนะคะ แบบนี้แหละค่ะ
ตูนไม่โหน่าเสียดายว่ะ
เป็นเงาเอาได้ปะ โอ้เงานี่เอาได้ เป็นเงาเป็นเงา เน่าพี่น้องเมือง เอ้ยเสียดายโอ้เน่าถิ่มทั้งหมดเลยค่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ
ก็หาเรื่องดู
ข้างมาใหม่ เลี้ยวไปเป็นป่าเลยพี่น้องเปื้องหุ่น เห็นปะค่ะ มองไปเป็นป่าเลย โอ้ย มันสมางามเถอะพี่น้อง แล้วเบิ่งนั่นแหละค่ะพี่น้อง เอ้ย สมัครขังมาเนี่ยแท้ สังเกตดีๆเห็นเต็มดินเลย ดอกนี้เน่าค่ะ มันเขาไปอัดอยู่ในกรงใหม่ อยากได้ <laughs> เกิดอยู่ในประเดี๋ยวก็ไปคุ้มเขียว มันอยู่บ้านเฮาดอกใหม่ประเดี๋ยวก็เก็บนะคะพี่น้อง ดอกนี้สิมันเน่าทิ้งซะเลยดอก อยู่นี่มันเป็นป่ายูคากับต้นนั่นน้ำน้ำมันสิสลับกัน นี่แหละค่ะ เต็มไปหมดเห็ดยูคาก็หลายค่ะเห็ดเผึ่งตับเต่าก็หลาย เก็บบัสนาสนายพี่น้องเอ้ยพังเนาถิ่ม มันมาน้ำกันนะคะพี่น้อง เด็ดดอกเดียว งามๆค่ะพี่น้อง สะออนนะคะ ยับเข้าไปอีกค่ะยับเข้าไปอีก แกงงืดเงืดพี่น้องมันลายอะไร ปาดทั้งทีเลย เป็นดอกงามอยู่ ข้างงามไหม ค่ะนี่ก็เป็นเห็ดที่ว่าเราได้ในมื้อนี้นะคะพี่น้อง สองกระตามื้อนี้เห็ดขมมีแต่ดอกงามงามค่ะพี่น้องมีแต่ดอกใหญ่ๆงามค่ะอีดี ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ไก่นำแน่เด้อค่ะ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ